สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกผู้ทุกท่าน มักในการเลี้ยงการต่อนกเขาใหญ่ครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสครับ ฝึกนกครับนี่ บัก ปตท. ลูกสาวเทรนเนอร์ครับ เอาลงดินครั้งแรกเลยครับ ทีแรกว่าสิเอาตั้งดิน ตั้งคาซานครับ บ่ละครับ เอาลงแบบนี้เบิ่งครับ เห็นคือขันหลิ้นดีแท้ ขันง่ายอยู่ครับ เอาลงมาก็ตั้งกับหลิ้นเลยครับ เลียกหลิ้นเลยนี่ครับ ครั้งแรกเลยครับเด้อนี่ ฝึกง่ายอยู่ครับ ลูกของบัก ปตท. ถ้าอายุมันใดๆ เนี่ยครับ ตัวนี้อายุยังบ่ได้เลยครับเด้อ อายุก็อยู่ประมาณ น่าจะ 4-5 เดือน 5 เดือนนี่แหละครับตัวนี้ แต่มันเป็นนกที่สมบูรณ์ขึ้นเร็วครับตัวนี้ ทีแรกนึกว่าตัวเมียพุ้นเลยครับ นิสัยเหมือนตัวเมียเลย ทีแรกว่าจะแบ่งครับ นกป่าบินครับ นกป่าบินมาครับ รวมตัวนี้ครับ นกป่าบินเข้าตัวนี้ครับ เข้าตัวนี้ใหญ่เลยครับ ตัวนี้นะครับ นกป่าเข้ามาอยู่นี่ครับ เอาน้ำเข้าสวนรถ เป็นการฝึกนกครับ ตัวหนึ่งเอาไปลงพุ้นครับ ตัวหนึ่ง ลงลานนั่นครับ ลูกนกของอ้ายทรายเพิ่นครับ ตัวนี้ อ้ายทรายเพิ่นมาเปลี่ยนลูกบัก ปตท. ไปครับ ส่วนลูกบัก ปตท. ลงไว้นี่ครับ นกป่าคู่ก็ก้อก็ก้ออยู่ครับ อยู่ต้นมะขามหน้าเถียง ตัวนั้นเอาลง ลงวังหนึ่ง แต่ยังบ่ได้ยินเสียงขันเลยครับ ตัวนั้นการดักซับกินครับ ส่วนตัวนี้ก็ทั้งขันทั้งคู่ครับ เอาลงครับ เดี๋ยวมันตื่นดินใหม่บ่ขึ้นเอาได้ น้ำลงบ่มีแนวเฮ็ดครับ นกลงฝึกไปพร้อมครับ น้ำเข้าสวน ยากหลายเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ ต่อนกก็บ่อยากได้แน่ครับ งานก็หลาย ลูกก็ไปโรงเรียน มีคนเอาน้ำเข้าสวนนะครับ ช่วงโรงเรียนเปิดเทอมนะ ฝึกนกหลิ้นนี่แหละครับ เดี๋ยวนกชุดใหม่ออกไปหาหลิ้นครับ มีเทก็ลากไป สิงห์นครเขาเข้าผสม ปตท. ก็เข้าผสมครับ ช่วง เดี๋ยวฝึกนกใหม่ไปหลิ้นกันครับ เอาลูกๆ มันไปหลิ้นนะครับ ย้านอาจารย์เพิ่นว่ามันหลิ้นเป็นอยู่บ่ ลูกนกอีตากะเต๊าะ ลงครั้งแรกก็มีปากมีเสียงขันอยู่ครับ ยาขันนะครับ นกใหม่ครับ แต่ประมาณนี้นะครับ คนอยู่ไกลครับ คนออกไปก็จะขันอยู่ครับ ส่วนตัวนั้นยังบ่ขันอยู่เลยครับ เด้อ ตัวยืนไว้อยู่หั่น นานขันครับ ตัวนั้นจะปากหนักแน่สักหน่อยครับ ตัว ซาลูบัก ปตท. ผมฝึกเบิ่ง ขันง่ายกว่าผู้โตอยู่ครับ ตัวนี้ก็เอาลงมานี่ก็ได้ยินเลยครับ เสียงขัน การฝึกนกก็จะประมาณนี้แหละครับ เสียงไดสนั่นหวั่นไหวอยู่ครับ นกก็บ่อยากขัน ลงกินดินกินหญ้าเบิ่งก่อน นะ เห็นนกเขาไฟบินกายครับ ขันนะ น่าจะเป็นง่ายกว่าตัวนั้นอยู่ครับ ตัวนั้นฝึกหลาย 2-3 มื้อนะครับ ตัวนั้น ยังบ่ไปไสมาไสอยู่ครับ ตัวนั้น นกป่าบินออกไปครับ ป่าอยู่ต้นเลยครับ บินไปบินมาอยู่ครับ ไล่กันไปกันมา ซาผมว่าจะฝึกง่ายอยู่ครับ ฝึกง่ายกว่าพ่อมันหลายเท่าครับ ส่วนบัก ปตท. เนี่ย โอ้ย 2 เดือนแล้วครับ เพื่อสิได้อันออกป่า ผมฝึกทุกวันเลยครับตัวนั้น ตอนได้มาแรกๆ จนคือจะเคลมส่งให้เพิ่นคืนพู้นแหละครับ ย้านมันบ่เป็น ให้เพิ่นฝึกให้ ค่าฝึกนกก็ โอ้ ส่งนกไปก็ 500 ส่งกลับขึ้นมาก็ 500 ค่าเพิ่นฝึกอีก 1,000 เป็น 2,000 โอ้ ผมก็ฝึกเอาดีกว่า จิตใจดีกว่าตัวนั้นอยู่ ผมว่า ตัวนั้นฝึกยากแน่ครับ อายุก็คือว่าแนวใด ยันมีกว่าตัวนี้ครับ ตัวนั้นอายุสิหลายกว่าตัวนี้สักหน่อยอยู่ดอก ถ้ามันได้อายุมันฝึกบ่ยากครับ เอาลงบ่กี่เทื่อก็เป็นครับนก สำคัญที่อายุเด้อครับเด้อ ฝึกนก ตัวนั้นก็เลยขันนะครับ เดี๋ยวผมสิซูมเบิ่งครับ ยามมื้อเช้าก็จะฝึกอยู่แนวนี้แหละครับ นกป่าเข้ามาอยู่นี่ครับ ต้นมะขามนะครับ โขนนะครับ โขนนะ ขันง่ายครับ มีแนวโน้มเป็นเร็วอยู่ครับ ถามแบ่งบ่ได้แบ่งนะครับเด้อ บ่มีนกหลิ้นนะครับเด้อ แต่งตัวใหม่ครับ ลูกน้องมันมีอยู่ครับอาจารย์ ใครสนใจก็ถ้าเอาน้องมันครับ ดึงนกนะครับตัวนี้ ฝึกประมาณนี้นะครับ ฝึกนกก็ได้ หลิ้นแล้วครับ หลิ้นแล้ว คูแล้ว ออกหาตังหลิ้นเลยครับ ฝึกนก ของผมฝึกจะฝึกง่ายเลยนะครับ เพราะว่ามีนกป่าครับ ของผม ไปบ่มีนกป่าก็เอานกเพนียด นกนั่นขึ้นไปห้อยไกลๆ ให้มันเหลียวเห็นแล้วมันก็หลิ้นครับ ฝึกแบบนี้แหละครับ ฝึกนก นะครับ เริ่มดึงนกแล้วครับ ตัวนี้ขันแล้ว เราก็ได้ออกป่าแล้วครับ ลงฝึกได้ 3 วันนะครับ ตัว ต้นนี้นกมาดีดีครับ ต้นยามมื้อเช้ามา ส่วนนกฝึกก็อยู่นี่ครับ ส่วนนกตัวที่ไอ้ผูกขาวานนี่กันนี่ครับ นี่ ขันแล้วนะครับ ลูกบัก ปตท. ครับ มันลูกสาวอาชาครับนี่ สดๆ ร้อนๆ เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวบ่นานก็ได้ฝึกคือกันครับนี่ ถ้าเป็นตัวผู้เลยครับเด้ ยังอยู่ในระหว่างสงสัยจักสิผู้หรือเมียครับ นี่ครับ เรียกเลยครับ ตัวนี้จะมีอายุแล้วครับ 7-8 เดือนนะครับ ตัวนี้อายุนำหลังครับ หลิ้นง่ายอยู่ครับ ลูกกับ ปตท. ตัวส่งกลับมาหาผมก็ยังหลิ้นง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวถ้าลุ้นๆ ไปพร้อมๆ กันครับ ตัวใดสิได้ออกโตก่อนหมู่ครับ มื้อที่สองครับ หลังจากผูกขามาแล้วก็ยังขันยังหลิ้นอยู่ครับ ส่วนตัวนั้นก็ดึงนกไปมาก็หยุดแล้วครับ ทั้งฝึกนกนำครับ ทั้งเอาน้ำเข้าสวนนำครับ ย่างไปย่างมาอยู่ครับ ไก่ก็ย่างไปย่างมาอยู่ครับ ระวังไก่ระวังหมาครับ ยันหมาผมขึ้นไปกินมันครับ ยันไก่ขึ้นไปเตะมันครับ นะครับ เป็นสองปุกครับตัวนี้ เรียกแล้วครับ จ่งไว้หลิ้นเบิ่งแม่ละโตครับ นก แม่ละสิเก่งกว่ากัน นกขยางมาครับ บินความฮู้ ก็จะฝึกแบบนี้นะครับ ฝึกนกอาจารย์ มีโตมาพามันขันแน่แนวนี้นะครับ ครับ กำลังดึงนก เรียกนก ลงดินมื้อเดียว มื้อแรกได้เลยครับ บ่ได้ย้องนกผู้เจ้าหรอกครับ แต่มันก็ขันอีหลีครับ นกปากห่างบินมาครับ คอยาวบ่ตะพูน นกปากห่างบินความ น่าจะฝึกบ่หึงครับ น่าจะฝึกลงดินลงท่อสักสองสามเทื่อก็น่าจะได้ออกไปหลิ้นป่าคือกันครับตัวนี้ จะนกถ่ายขนครับ ตัวนี้ก็ถ่ายขนนี่ครับ นี่ตัวนี้ยังบ่เห็นถ่ายขนครับ แต่มันยังบ่ทันได้ฝึกครับ แล้วก็ผูกขา ก็เริ่มขึ้น ตัวนั้นก็ถ่ายขนนะครับ ยืนดึงขน ไสขน โอเคครับผม การฝึกนกก็จะประมาณนี้แหละครับ